เร่งค้นหาร่าง น้องหนามเตย คลื่นซัดจมหายในทะเล เจ้าหน้าที่ค้นหาร่าง น้องหนามเตย วัย 16 ปีฝืนธงแดงลงเล่นน้ำถูกคลื่นซัดจมสูญหายนานกว่า 14 ชั่วโมง ความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานนี้ 2 กันยายน 66 น้องหนามเตยนักเรียนวัย 16 ปีจมหายไปทะเลบริเวณหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองโดยมีภาพที่มีคนถ่ายไว้ได้เป็นจังหวะที่น้องหนามเตยเดินลงไปทะเลไม่นานก็ถูกคลื่นซัดมีคนพยายามฝ่าคลื่นไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้เนื่องจากคลื่นลมแรงและมีการปักธงแดงเตือนห้ามลงเล่นน้ำหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำหลายแห่งทั้งจังหวัดระยองและสัตหีบ รวมทั้งกู้ภัยทางน้ำจากพัทยาจังหวัดชลบุรีกว่า 100 นายได้นำอุปกรณ์มาช่วยกันค้นหาร่างน้องหนามเตยตลอดทั้งคืนกระทั่งเช้าวันนี้กว่า 14 ชั่วโมงแล้วแต่ยังไม่พบร่างน้อง สำหรับเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาวานนี้น้องหนามเตยและเพื่อนรวม 4 คนพากันลงเล่นน้ำทะเลซึ่งก่อนหน้านี้ น้องหนามเตยเคยมาลงเล่นบริเวณนี้แล้วครั้งหนึ่งแต่ช่วงนั้นไม่มีคลื่นลมแรงจึงทำให้คิดว่าบริเวณเขื่อนในอ่าวกันคลื่นปลอดภัยจึงพากันเล่นน้ำทะเลแต่ครั้งนี้มีคลื่นสูงกว่า 1 เมตรจึงถูกคลื่นซัดออกทะเลจมหายไป ด้านนางสุธาทิพย์ศรีไทยแม่น้องหนามเตยเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้เพื่อนเพื่อนน้องหนามเตยบอกคุณครูว่ามาเล่นน้ำทะเลที่หาดแสงจันทร์และต่อมาเพื่อนเพื่อนโทรศัพท์บอกคุณครูว่าน้องหนามเตยจมน้ำจากนั้นคุณครูได้โทรศัพท์มาบอกตนเองตอนนั้นตกใจมาก อยากให้เจ้าหน้าที่เจอร่างน้องโดยเร็ว ล่าสุดจนถึงเวลา 8 นาฬิกาหน่วยกู้ภัยได้สำรวจตามแนวกันคลื่น และให้เจ้าหน้าที่เดินลาดตระเวนตลอดแนวชายหาดก็ยังไม่พบร่างน้องแต่อย่างใด